สวัสดีทุกคนนะครับนะวันนี้มาขอเล่น Free Fire ก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวเราบอกค่อยมาจัดการที่หลังแล้วกัน นี่ขอเป็นแนวนิดนึงนะครับ ทุกทีก็ทำ Free Fire แล้วนะครับ ขอเล่น Free Fire หน่อยแล้วกัน ใครเล่นก็เล่นได้มา มาเล่นได้นะครับ ลงแรงสักหน่อยละกัน เพิ่งโหลดมาเลยนะ ขอโหลดนี้แป๊บนึงนะครับ โหลดสปอร์ต ไหนดูชุดผู้หญิงดิ โอ้ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เน็ตจะดีไหมเนี่ยวันนี้เน็ตจะดีไหมใครที่เล่น Free Fire อยู่นะครับสามารถมาเล่นกับผมได้นะจ๊ะ วันนี้ฝนตกนะครับมาบ้านผมฝนตกนะ <laughs> คือเป็นอะไรที่แย่มากเลย เล่นได้โกเหรอ โกสาม มีอะไรโคตรเยอะเลยวะ เยอะเกินบางทีนะขี้เกียจรับ แช่ได้หรอก แดงเถือกหมดอะ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะ เล่นแรงค์ สี่ วี สี่ แล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมแบบ ต้องหาชุดใส่ก่อนวะ คือเราแต่งตัวกากมากเลยเพราะเราต้อง โหลดอันนี้ก่อน คู่หูคู่หูเราไปไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ได้เล่นนานเลยนะทุกคนไม่ โหเป็นตัวอะไรดีวะเนี่ยแพนด้าดีวะ พาไป มีอะไรวะเนี่ย เจสเป็นคนแบกเราวะมา ดูดูมานานแล้วดูมานานแล้ว วิดีโอมันหมุนไหมเนี่ยทุกคนเน็ตบ้านผมไม่ดีว่ะตอนเนี้ย แม่งสาระเลยเน็ตไม่ดี หรือผมโหลดนี้อยู่วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอโหลดนี้แป๊บนึง โอ้พื้นที่ไม่พออีกโอ้เรียบร้อย ทุกคนหาหาอะไรใหม่แล้วกันหาที่ลงที่โหลดใหม่แล้วกัน ห้าสามแปดเก้าสองสามหก ห้าสามแปดห้าสองสามหก คนยิงถังอะไรไลฟ์สดเอาวี อ่ะเจอแล้วครับ เอส สองลงท้ายนะเจอแล้ว คือตอนนี้ผมยังไม่ได้โหลดพื้นที่นะเพราะว่าพื้นที่ผมมันเต็มเนาะ ตั้งเจ็ดร้อยกว่านั่นโอ้โห โคตรเยอะเลยผมขอใส่ชุดแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยมันได้เต็มชุดได้ไงวะทุกทีมันได้แค่หมวกไม่ใช่เหรอวะ อืม มาเลยครับมาเลย ครับครับครับ มันก็ยังมีมีมันก็มีคนดูนะ เราบอกก็มีคนดูเยอะกว่านี้หน่อย เขาเรียกห้องมาเลยเขาเรียกห้องมา ห้าสามแปดเก้าสองสามหก ห้าสามแปดเก้าสองสามหก ภาพไม่ชัดเหรอวะ ลองปรับภาพดูดิ ลองปรับภาพดิ ปรับให้มัน ได้สักสามร้อยอ่ะ ภาพมันไม่ชัดจริงๆว่ะ ห้าสามแปด เก้าสองสามหก ห้าสามแปดเก้าสองสามหก เข้าไปยังเข้าไปยัง กดเลยแล้วกันนะครับ สี่วิสี่ลงแรงมันอยู่ไหนวะ นี่ไง กดเลยครับ กดเลย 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 โอเคครับ โอเคครับ กดเลย กดเลย กดหน่อย กดหน่อย สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ เน็ตอาจจะกากหน่อยนะวันนี้นะ โอ้ แม่งภาพอย่างเล็กเลย แพ้แน่ๆเลยวะ ตุ่มไม่ถนัดเลยอะ มันทำไมวิ่งวิ่งอย่างนี้วะทุกคน โอ้จบละ โอ้โหแม่งเข้าหัว เวลอะไรกันวะเนี่ย เอ้ยถอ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 ย